กับทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเบิ่งคู่ทุกคนเนาะมาพบมาพอกันมื้อนี้ก็ยังอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเด้อมื้อนี้ปะลุงเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมากู้ข้าวได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานได้เกี่ยวข้าวกับฝนห้ำเนาะ เกี่ยววันแรกกะฝนก็มาห้ำซ้ำเฮ็ดข้างไว้ต่อเพื่องเมื่อวานนี่ก็ยังดีเนี่ยแต่ว่าข้างไว้แบบนี้เนาะพี่น้องก็มันก็ตกอยู่น่ะ เดี๋ยวสิหามัดหากู้ก่อน นำยายมาซอยคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง <laughs> นั่นแหละจะเกี่ยวลายตอนเกี่ยวละม่วน <laughs> ตอนเกี่ยวละม่วน ตอนบัดนี้
ยังหาอับนำอย่าไปชอบอยู่
อ้าวบัดนั้นน่ะยังมาโทรมาถามว่าเกี่ยวอีกอยู่บ่ว่าเนาะอ้าว
โย่ พวกนั้นคอยรับเกี่ยว
อันเจ้าแห่งคักเมื่อคืนนี่ก็ยังอันเสี่ยวข่อยยังโทรมาถามอีก
เดี๋ยวบัดนี้ว่าได้ไหม
ข่อยว่าให้ข่อยเคลียร์ตัวเก่าแล้วก่อนว่าโทรเก้าโมงกลางคืนแต่โทรมาถามข่อยว่า จ้างอยู่บ่เกี่ยวข้าวนั่นเพิ่นซั่น
เออ
ว้าข่อยก็เนาะ อันเก่าน่ะก็ยังอัน ยังบ่ทันได้อันนั่นอยู่ว่ะจะไปยังบ่ทันรับปากเด้อว่ะ ให้กู้อันเก่าให้เคลียร์อันเก่าให้แล้วก่อนเนาะ จักสิแห้งบ่แห้ง
ถ้าให้โทษบ่คือแบบมัดบ่
บ่แล้วมัดข่อยหาบนั่นนี่นะ เจ้าเฮ็ดมัดใหญ่มันก็เข้าไม้คันลาวบ่ได้เลยเนาะ
ที่ เอาหักกำเนาะ
สี่กรัม สี่ห้ากรัมแหละเพราะมันจะได้แห้งง่ายแน่ มันแดดแห้งๆให้ก็สิแห้งอยู่ดอกเนาะ ตัวนี้มัน ชีวิตอยู่ ฝนตัวนี้
อีกบ่ได้แล้วพี่น้อง
โอ้ยเอารถบ่ต้องนั่นก็ได้ เจ้ามีถุงมือบ่
บ่มีถุงมือแล้วน่ะตกมันให้หน่อยแต่ยันบาดมือแท้
เอาบ่
บ่ ถุงมือเจ้ามันน้อยพอ
อืม บ่ ผู้นี้ก็คือกันได้คนงานกันโตนงานแล้วนี่
หาได้ก็มันหากินก่อน
เออหากินแล้ววันนี้พูว่า เดี๋ยวจื้อไว้จื้อไว้เดี๋ยวมื้ออื่นขอยสิบ่รับเจ้ารถ
สิบ่มาแต่หกโมงสิบ่รับบ่
หกโมง <laughs> กะล่ะลงมาหกโมงเลิกหกโมงกะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนนะติ
บ่บ่หับชอบงานน่ะ
อือน่ะมียายปากเปียกคนเดียว เนี่ยอีกกัน
สิดอกอะสิเลือดแห้งนะ
จะรอก็เลือดแตกเลือดแตน เอาเฮ็ดหยังกะว่าเนาะมีหยังมีง่ายนะมีหยังไงมาง่ายนะบ่ ตื่นบ่
เลือดแห้ง
หากินก็ง่ายเนาะมาหาคนในคันนาเนาะหากินกันเนาะ
เราบ่ เออคุดโคกมันยากนะถ้าหางไม่คุณนาแค่นี้คุณนา เออแต่ออกหน่อยใช่ไหม
ตอกน้อยได้ตอกซื้อได้ อัน พอน้องวิเพิ่นซื้อปีกายนี่ แต่วันนี้มันเดือ เดือแต่ปีกายนี่แหละ หือ เอาเปียกกะมัดสิได้ พอดีนั่นเด้
สี่ก็พอดอก
แน่แหละสิเอามัน ซ้ำเฮาสิเฮ็ดอันนั้นหลายมันบ่ได้เลยเฮ้ย
เอาของเฮ็ดหาเลือก
ใหญ่โพดเนาะ
เออมันมันตีบ่ได้
มันต้อง ร้อยเส้น ร้อยเส้นต่อ เอ้ยพันเส้นต่อเท่าไหร่ปะ
มันมีเปอร์เซ็นต์เนาะ
เท่าไหร่ปะซื้อนะ ก็ก็เกือบพุ่นแหละ ตอกก็ตอกเส้นน้อยเนาะขันเจ้าเฮ็ดเนาะ เจ้านับกินนี่เส้นร้อยหนึ่งเป๊ะเลยบ่ล่ะปะ
อืม แต่บ่รุดบ่ถึงหรอก
บ่ขันเจ้าก็บ่คิดว่า มันขาดมันหยังนำแน่เนาะ
อืม เขาก็บ่ได้เขาก็บ่ต้องคิดนะเขา เขาคิดมาบนนั้นโลกเขาบ่มีเชื่อให้ดอก
มาคอยสิมาจ้างคนอีกกับเขาก็บ่ได้คิดอีกแล้วบัดนี้เขาก็ไล่เป็นกรรมคือเก่าอีก
เขาลบคูณหารเข้าไป
ลบคูณหารเข้าไปพี่น้องเลย
จ้างคนงานนี่ได้มื้อนี้นะ เจ้าอยากจ้างก็เจ้ามัดเองเด้อ
เอ้า กำละ กำละสามพัน ใครได้ลายกันบืนเอาใครได้หน่อยก็เฮ็ดเอา
บืนไม่ได้ดอกมันแน่เขาเจ้ากะมันคันว่าแถวเขาบ่ตกน้ำก็ข่อยก็สิว่าอีดอก เขาตกน้ำบาด
เจ้าอย่าไปมัดแห้งเด้อ
เขาบ่เขาตกน้ำบ่
มัดพออันมามันอยู่กับพอ
โอ้ อันมันยังมากินนี่มันคือเฮ็ดอายุอายุอยู่แต่ละพรบ่
มุดนุกนุกได้นกกระปีดได้อ นุกกระปีดเฮ็ดได้จังว่า ยากอยู่ สี่กำเนาะพ่อ ทำมาเฮ็ดอันว่า ทอดนะเฮ็ดนัก ว้ายอ่านขอมาอยู่คอยนั่นนี่แหละตกนะ อยู่บ่อยู่เนาะ มันจะได้ขึ้นห้อนอันไหนขันลาวคอยอยู่ว่าติ
ว่าสิไปหาฮักหน่อไม้ ไปบัดหาหน่อไม้ก็บ่ได้อีกลูกบ่อยู่เถียงอีก โอ้ยไปใส่ก็บ่ได้เด้บาดนี้เกอะกะกลางเด้อ
โย่แล้วแล้วมันบ่ยิ้มแต่เช้าหน้าบูดจุลูอยู่
อืม
ทำยิ้มแต่เช้ากะสิว่าอยู่โดด
ไป หาหยังก็บ่ได้บาดนี้
นี่โดดหน้าบูดจุลูอยู่เฮ้ย ไผสิกล้าจ้างบ้านกกิน
เอ้ายังวะ
อ๋อได้คืออยู่
เนี่ย
เฮ็ดก็ดีเนาะหมุดนี่นกนี่
จับมือก็ยังไม่ทันขับถึงเลย
เข่านี่พอยพอย โดนโคบ
ไม่ได้
อ๋อตะ แดดออกแห้งๆแดดขมือไข่อยู่เนาะ ถ้าเป็นน้ำนี่ชูมือก็คือสีคักอยู่ ทำเป็นน้ำนี่ชูมือคือสีคักอยู่ว่ะ มันแห้งมันหยังก็เฮาก็สิได้เอา รถเอาล่างยังลงไปก็ได้แน่
กินชามเวลาคือกันนั้น บ่ให้กินก็ แต่มานั่นอยากคนเช้าอีก
บ่ บ่ได้ให้กินเลยมื้อนี้ออกไป
ช่อ ช่อดีได้
ออกไปข้างนอกได้มาโดด จะไปข้างในโดดก็ยาเลย
บ่เสียก็จะเสียเข่าอยู่บ่น้อย
สบายเลยเนาะ
หลายถ้วยอยู่
กินอยู่ให้หน้าบ่ได้พอ มากินอยู่เฮือนอีกเด้ หนูบัดนี้
เออ
นั่นกะ พูดหนึ่ง
ไปชูเอ้ย
เอ้า
เอ๊ะ รับเสียมนะ
เนาะตรงไปยังไงนี่
บวกเอานะ
ว้าเบิ่งนี่เบิ่งดูแฮ่เนี่ยนะ
บวกเอานะ ไปนะ
โอ้ย
บดกับเขา
หมดเลย
คอยจับอยู่นี่
เขาแห้งล้น
เขาถือผลมันมาปีถือเลย ก็
นักเนาะ
เบอร์
นักตีบ่
โอ้
นักมันตึงมันโหลดล่น
เป็นงูนอยู่ จะมือเขาจะได้บ่สองร้อย จะมือเขาจะมาได้บ่สองร้อย
สองร้อยฟอน
เออบ่ติด
จักแล้วสิไปได้อะไรก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วสองสองร้อย กำลังว่าโอ้ย ขึ้นแม่
ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดได้ดิเอ้ยบ่เคยเฮ็ดได้หาเฮ็ดได้รับผิดชอบงานเพิ่น ใช่ไหมแล้วข่อยไม่เกี่ยวเนาะ
อืม
ไม่เกี่ยว ข่อยก็บ่เคยมัดด้วยกันแหน่ห่างนี้ได้ข่อยนำเพิ่นให้รับผิดชอบงานเพิ่น ข่อยย่านเพิ่นบ่ฮับข่อยอีกบัดนะ ให้ได้
งานยังหายากสิ
งานยังหายากอยู่ บ่เรื่อยแท้บ่ฮะฮะ มามึงก็มาแต่ห้าโมงเช้าบุกี่หกโมงมาห้าโมงหูบัดนี้ เจ้าอัน ตีหนึ่งเด้อเจ้าถึงเขาเด้อ เออตีหนึ่งที่แต่เที่ยงคืนเขาปรับดินคุณ
โอ้ยทันอยู่บ่เขาจังทันเช้านี่
ใครมาถึงเขาเสียไปลงเช้านี่
เออกินอันใหม่มินนั่นบ่ <laughs> กี้ว่าน้ำเพื่อนได้เล่นเข้าไปมันเพลงหนึ่งหลุดเอาเลย
อามินของเจ้า อามินของเจ้าว่าชาน่ะของเฮือนก่อนสิได้น่ะ
ว้าเตี้ยว่าไว้ดีได้ได้ยินได้กินดีได้เมื่อเช้านี่
เอาเอาดีแล้วใครมาเขาเช้านี่
เล่นได้กินหลดเล่นเข้าไปช่องเอาคือบ่ได้มินว่าอยู่ในหู
มาแต่เฮ็ดช่อดอกไม้ให้ลูกเลย เฮ็ดช่อดอกไม้ให้ลูกเรียบร้อยแล้วก็มีแต่ ไป
เออ
ยัดเพิ่นให้แม่ลูกยัดเพิ่นให้แม่ลูกบัดแม่เฮ็ดแล้วไปบ่รถคือบ่อายขึ้นไปเครือหลัง
เออ
ทำทำทางให้ ทำทางเข้าไปตื้ม เออย่อเบิ่งรถมาหนึ่งจนดำปึ๊บโอ้โห
เอาเขาก็ทำตามหน้าที่และตัวช่างกันมา
เออ
ให้เขาประชุมเขาเนาะประชุมไทย
บัดนี้อันบ่ได้มินบ่ได้กินบ่เข่าจ้ะ เอามันโพดแล้วสิบ่ได้กิน ข่อยเมื่อเราไทยก็บ่กินน้ำข่อยเลย
ว่าคือมินกินไปมาว่าเข้าเล่นไปเอา
กินข่อย ข่อยกินคนเดียว
มันเข้าไปลมเบิ่งตัวเองแบบคือไม่ได้มินไพ่ก็คือยังอยู่แบบมันออกมานอกมันได้กินอีกสิได้แล่นเข้าไปซองเทื่อผู้เฒ่าดี
ว้าว แต่สิได้เข่าดีนะ
อืมเผยแพร่เผยแพร่นุกหนูน้ำ หาย จะมาเกี่ยวเมานั้นแห้งสีบ่ให้เว้าเนาะ สิไว้สิลายคนนี้นะลายว่ายังก็ลายวันได้นี่นะ ถ้าลายเมานี่เอ้ย
เชื่อไหมเจ้า
เขาจะให้ ใครเนี่ยแต่ว่าเพิ่นเกี่ยวแบบรายวันให้เนาะ เพิ่นเกี่ยวแบบลายเมานั้น
เพิ่นสิ กล้ามเพิ่นสิแข็งกว่านี้จักหน่อย
โอ้ยกล้ามเพิ่นก็สิแข็งกว่านี้มือเพิ่นก็สิ จักจังไดเพิ่นก็ใส่ โซ่เพิ่นก็สิแข็งหน่อยนึง
แล้วได้เมาคือเก่าได้ข่อยนะ
อืมบ่เชื่อนะ
เชื่อเด้อ ข่อย ข่อยบ่ค่อยเชื่อหรอก บ่ค่อยเชื่อหรอกอันสำหรับคนรับงานนั่นติ เจ้าหัวปีนี้เจ้า ผมออกงานเจ้าปีแรกเอง
ได้
ค่อยอันถูกค่อยอันกระเพาะค่อยมันบ่ค่อยอัน
ข่อยว่าญาติไว้นั่นว่า มากินข้าวเด้อข่อยบ่หิวข่อยบ่หิว
ถูกนั่นแหละถูกนั่นแหละทำไล่เมาอ่ะ ที่จะว่าบ่หิว
เอาจุ๊บดิ
ป้านกกะเฮ็ดพลึกอีเนาะนกกะ โอ้ มุนเบิดนกเฮ็ดนะ
เดี๋ยวนี้น้ำกินแล้วด้วย โอ้
แม่นบาดวงบ่ดีเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาวันแรกก็มาเฮ็ดใส่รถ
เจ้าหรอ
บ่ หมู่เพิ่นก็เว้าอยู่ว่า บ่พักข้าวพักข้าวบ่ว่าผัดตอนเช้าผัดมันผัดแดดอยู่เนาะ
เรียนแม่เจ้าหรอ
จังว่า
เจ้าทางข้าวค่ะ
ก็ เพิ่นก็อุ่นน้ำมามีหมู่น้ำแน่แหละ เพิ่นเบิ่งโตโตเบิ่งเพิ่นหั่นแหละจังเป็นแบบนี้นะ ใครก็ว่าเออ ผู้นั้นก็เกี่ยวอยู่ผู้นี้ก็เกี่ยวอยู่ว่ะ ได้เป็นแบบนี้ซะ อยากบอลสิเมียนเข่านี่ก็พอแห้ง บวมบัดเลิศนะ ตัวตะเก้าอะไรมันวิผ้าวิทนเลยสิกลางได้อัน นั่น อยู่ไว้อยู่เลินแบบนี้มัน เลินบัดบวม
ตอนนี้ว่าของล่างเลย
เราสิไว้กลางเราสิรออันนั้น เราเสียบไว้ข้างล่างค่ะ ว่านนี่บนมีน้ำและแถวนี่ โอ้ คันอยู่เด้อติ เฮงดีละวานนี่เนาะ ขนน้ำมัดน้ำ มืดผ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเลย บ่ทันได้แห้งดอก กู้น้ำ จะเอาบ่ทัน นักหอยว่าวตีเลย
นะเนี่ย เมื่อยอยู่แค่
หาเมื่อเราจะค้อนเดี๋ยวนี้
ยังเจ็ดแปดคนเนี่ยเขาให้
โอ้ ว่าเวียงเห็ดนา
เขาบอกแห้งเนาะ ดีเด้อ
ว่าเวียงเห็ดนาเดี๋ยวโย่เลยเข่ากันเลยนักปีนี้
แต่เก่าได้ใช่
แต่เก่าเจ้าบ่ได้เห็ด
บอก
ปีนี้เจ้าเห็ดหน้าได้เข่านัก
เห็นบ่
อืม แม่นแล้ว ปีนี้ เจ้าเห็ดทั้งดำทั้งเกี่ยวอะ
โอ้เครื่องมีใจแบบนี้เลยจริงจังไปอยากดี ตีนมัน
โอ้โห เห็นได้ยาย เบิ่งดูทั้งผ้านะเบิ่งให้แน่มอดูมอเรา
รอบเก่า
รอบเก่า อุกใจอีกเด
เพราะว่ามั้นขาดมาทางเก่า
จำนี่จักวานนี่ก็บ่
เมื่อวานนี่กินพอดีคือกินข้าวเที่ยงเมื่อวานนี่
บ้านนี่ขึ้นกินข้าวเที่ยงประมาณเที่ยงกว่าเมื่อวาน
กินข้าวเที่ยงก็ที่จิกู้บทัดวันนี่ไผกับบทันหลายนั่นเพราะว่าตอนคือกินข้าวเที่ยง
ตอนกินข้าวเที่ยงพอดีเที่ยงกว่า
เกี่ยวอัน มันชุกเบิดนี่ก็ให้เขามาปั้นให้ได้
เขาสิมาบ่เฮ้ย เครื่องเดียวเด้
ชาวชอบเขาก็มาเนาะ
จะเอาลงมาจากอันขาว มา
ชาวชอบเขาก็มาแล้ว
มันทอดเช้าเจ้าเกี่ยวนี่
ฮอดแล้วแล้วเบิดฮะ แล้วเบิดเขาชุกนี่เนาะปะ
หอนเด้อ
ฮอดอยู่เนาะ
อืมฮอดแล้วที่ว่าว่าอะไรก็ว่าอะไรก็ว่าบ่ฮอดเช้า แต่ย่านแท้
แล้วเบิด
อ่า
แล้วเบิดเขาชุกนี่ก็ ให้เขามาปั้นให้
เขาเขาบ่ฮอดเช้าแล้วไปแห้งได้ติบ่
เอา เจ้
เอ้าบ่ได้กับเพิ่นมาปั้นอีก
บ่เขาติดหนี้ได้เขาบ่เอาได้
มันหน่อยเนาะ
เออเขาบ่เอา เขามาสองชุด เขาสิ บัดนี้นั่น เขาเป็นงานข้างนะบัดรอบชองเขาสิมาหาเจ้ายากได้บัดนี้
บ่สิบ่ได้ใช้ใบคอนคีบ่
บ่เขาบอกให้เขาใช้ไม้คอนขี้เพราะว่า
เพราะรอบสองมันยังหลาย
เขาสิบ่เอาน้ำเฮาหนนะเขานั่น
เพราะรอบสองมันยังหลายเขามาง่ายอยู่ดอก
เอาเขาสิเป็นแบบว่าเขาปั้นเจ้านี่เขาบ่เอาเจ้าได้เขาถ้าเอาบัตรเดียว เขาเขาถ้าเอาบัตรเดียวเขาสิเฮ็ดแบบเฮาสิเอาไม้ก็ยากหันได
อะไร บ่ยามัน
อย่ามัน
เอาเลย
เอาเลย
มันบ่บ่มันมันพอมันบ่อยากแห้งก็มัน
เอาเอาเก็บเพิ่งมาได้เก็บขาหมูมาได้อันนี้ ขาหมูมันออกงอกแล้ว
ไม่ใช่ว่า
คันขาหมูนั่นออกงอก
เกี่ยว เกี่ยวตัวมันชุกนี่แม่น ปันรถ
ปั่นด้วย ไปรอชุดนี้นั่น เตรียมเห็ดหน้าแซงแล้ว อืม
ใช่มาไปไปขายเขาเอาได้เนาะ
โอ้ย โอ้ได้แล้ว
แต่ปีนั้นเขายังบ่อยากเอาเลย
บ่ บ่ฮู้จักแล้วบ่บ่ฮู้จักหำแล้ว
เออ บ่ฮู้เด้อ
บ่ฮู้จักหำแล้วหำก็ไปทางใหม่แล้วใช่แล้วหำเลยเหรอ ถามว่าไปทำไมช้า
เอ้ย ขากล้องก็จะ นั่นพี่น้องอีกที
เพิ่นเมื่อละบ่ทันนั่นนี่ เมื่อละกาเพิ่นมาคอยกับลูกอีก
เอ๊ะปะ
มาหาเหยียบพอนเข่าอุ้ย น่ะขึ้นไปลูก เนาะมืดผ้ามืดฝนมาทั้งผู้ บ่รอดบ่ได้หรอกมันอยู่ลุมพุ่นกะยังขี้ให้กู สามให้ให้ที่สี่อ่ะลงเลยหนึ่ง รายวันนั่นนี่วะ ไล่เมาเจ้าบ่วันบ่ไหวแล้ว คุกอังอีกแล้ว ก่อนเราจะเอากิน
นะ ไป แต่งที่เลย
เอาตะกี้ก็คิดเลย
อืม ต้องลายบ่
ฮะ
เอฟ ซี สีเบื่อบ่
เห็นแล้ว
เอาพอประมาณเนาะพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้คอยว่าเลยเอฟซีว่า
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะพี่น้องเอ้ยมืดฟ้ามืดฝนมาได้ย่านบ่ทัน เนาะ อ่าเบิ่งแฟนกล้องมาก่อน มือกับมันบ่ถือกับมัน อันนี้ได้ ใส่ถุงมือแฟนบ่ได้ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ กะคลิปนี้กะสิจบคลิปให้แม่น้องมิตี้ก่อนพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ค้นเข่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ค้นเข่ามาเบิ่งมาชมนำกันขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามืดผ้ามืดฝนมาแล้วจะกี่ท่านบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เฮาสิโจะไว้ก่อนพี่น้องเนาะ ค้นเข่าขึ้นไปไว้แยงก่อนเดี๋ยว จังใดก็ติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี้ เกี่ยว ประมาณสี่ไร่นะพี่น้องเนาะแต่ฝนตกแล้วก็พากันหยุด แล้วก็เกี่ยวเบิดโตอัน ตัวมันชุกนี่เฮาจะเอารถมาสีเนาะพี่น้องเนาะ อย่างไรก็ติดตามรับชมเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบายเนาะ